แก้วขมิ้นนะคะ ไว้กินไว้มาซื้อมะม่วงแก้วขมอมกินอร่อยนะคะ4 โล เนื้อเหลืองกินอร่อยนะคะ4 โล 50 บาท 8โล 100สนใจซื้อมะม่วงแก้วขมิ้นไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้
ตอนนี้รถไฟกำลังจะมานะครับ
มะม่วงแก้วขมิ้นมากันแล้วนะคะ4 โล50 บาทแก่กินได้นะพี่นะยิ่งเก็บไว้สุกๆยิ่งกินอร่อย4 โล50 บาท8 โล100เก็บไว้กินสุกๆก็อร่อยนะพี่นะมะม่วงสามรส หวานไม่กินกรอบก็เก็บไว้กันได้ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ เก็บได้นานเลย4 โล50 8 โล100จะซื้อมะม่วงแก้วขมิ้นมาซื้อได้เลยนะคะ4 โล50 บาท8 โล100ออกมาเลยนะคะ ด้านหน้าออกมาเลยนะคะ มาซื้อกันได้เลย สนใจซื้อมะม่วงแก้วขมิ้นไว้กินไว้ทาน
เป็นรถรับส่งสินค้านะครับ รับส่งพัสดุนะครับ
ได้ สนใจซื้อมะม่วงไว้กินมาซื้อกันได้ มาโบกมือเรียกกันได้เลยนะพี่นะประกันได้ มะม่วงแก้วขมิ้นลูกใหญ่นะพี่นะลูกใหญ่ไหนไม่ได้แล้วพี่
หัวหิน101นะครับ ไปแล้วครับป้ายหน้าปรานบุรีครับ